หนุ่มไทยมาแรงเว่อร์ค่ะ ขึ้นแท่นสามีแห่งชาติของสาวญี่ปุ่น แม้จะไม่รู้ว่าประเทศไทยอยู่ไหนค่ะ ลองนึกภาพบรรยากาศย่านชิบูย่าในกรุงโตเกียวนะคะคุณผู้ชม ห้าแยกชื่อดังค่ะ ที่คนแน่นราวกับมดเดินสวนกันไม่ขาดสาย เสียงประกาศจากห้างนะคะ เสียงรถราวิ่งผ่าน แล้วก็แสงไฟนีออนสะท้อนบนพื้นถนนที่ชื้นเล็กๆ จากฝนโปรยปลายเมื่อบ่าย All of this นะคะ ก็คือฉากหลังของคอนเทนต์ที่กำลังกลายเป็นกระแสร้อนในโลกออนไลน์ค่ะ ผู้คนนะคะพูดถึงเทปหนึ่งจากช่อง YouTube Girls Interview Japan นะคะ ที่พาเราไปรับฟังความคิดของสาวญี่ปุ่นม.ปลาย 3 คน กับคำถามง่ายๆค่ะ แต่คำถามดันสะเทือนความรู้สึกชาวเน็ตอย่างแรงค่ะ โดยคำถามนะคะก็คือประเทศไหนที่มีผู้ชายหล่อที่สุดในความรู้สึกของพวกเธอ พิธีกรสาวของรายการนะคะ เริ่มยิงคำถามแบบจับคู่ อย่างเช่นเกาหลีใต้หรือว่าจีน ไม่ต้องคิดให้เสียเวลาค่ะ ทั้ง 3 คนเลือกเกาหลีใต้แบบพร้อมเพรียงกัน ถ้างั้นล่ะ เกาหลีใต้หรือว่าอิหร่าน เกาหลีใต้นะสิ ก็ยังคงเป็นคำตอบเดิมนะคะ แต่จังหวะต่อมาคุณผู้ชมที่คำถามเนี่ยเปลี่ยนเป็นเกาหลีใต้หรือว่าประเทศไทย สิ่งที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมคือทั้ง 3 คนเนี่ยหันไปสบตากันนิดหน่อยนะคะ ทิ้งจังหวะแป๊บหนึ่งแล้วก็ตอบอย่างมั่นใจว่าประเทศไทยค่ะ พิธีกรก็อึ้งไปเลยนะคะ ราว 1 วินาที ก่อนที่จะลองเทียบเพิ่มเติมไทยกับอินโดนีเซียล่ะ ไทยกับฟิลิปปินส์ล่ะ หรือว่าไทยกับอินเดียล่ะ จะเทียบอีกกี่ประเทศ คำตอบของทั้ง 3 สาวก็ยังคงหนักแน่นว่าประเทศไทยเท่านั้น คำถามต่อมาค่ะ จึงเป็นสิ่งที่หลายคนอยากรู้นะคะ ก็คือทำไมถึงเลือกประเทศไทยล่ะ สาวญี่ปุ่นคนหนึ่งค่ะ ตอบเสียงใสบอกว่า เพราะว่าคนหล่อๆที่เคยเห็นมาหลายคนจากประเทศไทย เราเนี่ยไม่รู้หรอกว่าประเทศไทยอยู่ตรงไหนในแผนที่ด้วยซ้ำ แต่ดูจากคนดังไทยที่เห็นแล้ว หน้าตาดีมาก เพื่อนอีกคนนึงก็เสริมทันทีเลยว่า ใช่ใช่พวกเราเนี่ยก็เลยเชื่อว่าถ้าคนไทยหล่อได้ขนาดนั้น ประเทศไทยก็น่าจะเต็มไปด้วยผู้ชายหล่อๆเช่นเดียวกัน ตอนท้ายคลิปนะคะ ทั้ง 3 คนเนี่ยก็หัวเราะคิกคักกันนะ แล้วก็พูดว่า เดี๋ยวไปเที่ยวประเทศไทยกันไหม ใครจะไปคิดล่ะคะคุณผู้ชม คอนเทนต์สัมภาษณ์ข้างถนนสั้นๆ จะกลายเป็นไวรัลที่ทำให้คนไทยยิ้มออกกันทั้งโซเชียลเลยนะคะ โดยเฉพาะหนุ่มๆ ไม่ใช่แค่ว่าคำว่าหล่อหรอกคุณผู้ชม แต่มันคือความรู้สึกดีๆนะคะ ในฐานะที่เราเองเนี่ยก็เป็นคนไทย ได้ยินจากปากของคนที่ยังไม่เคยแม้แต่จะมาเหยียบประเทศไทยด้วยซ้ำ อาจจะเป็นเพราะว่าอิทธิพลจากซีรีส์ไทยดาราไทย หรือว่ากระแสซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ที่เริ่มทำงานอยู่แบบเงียบๆ แต่สุดท้ายค่ะ มันก็ทำให้เกิดประโยชน์เล็กๆที่ฟังแล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากๆนะคะ บอกว่าเราเนี่ยอยากไปประเทศไทยให้ได้สักครั้งหนึ่งนะคะ ใครจะไปคิดคุณผู้ชม ความหล่อของคนไทยเนี่ยจะทำให้ชาวญี่ปุ่นอยากมาหาเราที่ประเทศไทยได้ขนาดนี้ค่ะ แล้วคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ล่ะคะ คิดว่าหนุ่มไทยเป็นยังไงคะ หล่อเหลาเอาการถึงขนาดที่สาวญี่ปุ่นอยากจะมาประเทศไทยเพราะว่าอยากเจอหนุ่มหล่อไหม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ